กองทัพใหญ่สังโยชน์เดินสวนสนาม ฝ่ายสมุทัยเห็นว่านครสามีกำลังโปรดปรานเพราะได้ช่วยแก้เหตุการณ์ที่น่าตกใจกลัวไว้ได้ แม้จะด้วยวิธีตกแต่งอำพรางก็ตาม จึงเห็นเป็นโอกาสที่จะแสดงแสนยานุภาพของฝ่ายตนเป็นการข่มขู่ขวัญของอีกฝ่ายหนึ่ง และเป็นการดึงจิตใจของชาวเมืองให้เข้ามาสนับสนุนฝ่ายตน จึงขออนุญาตนครสามีเพื่อแสดงแสนยานุภาพกองทัพใหญ่สังโยชน์โดยจัดให้มีการเดินสวนสนามผ่านพักนครสามีณกลางใจเมืองที่ถนนใหญ่สี่สายมาบรรจบกันครั้นได้รับอนุญาตแล้วสมุทัยก็เรียกประชุมหารือกับคู่อาสวะและสังโยชน์บดีแม่ทัพใหญ่สังโยชน์เตรียมการสวนสนามใหญ่ เมื่อได้เตรียมการทุกอย่างพร้อมและได้กำหนดวันเวลาเรียบร้อยแล้วก็ได้ประกาศพิธีสวนสนามและวันเวลาชักชวนชาวจิตตนครทั้งปวงให้มาดูชม ครั้นถึงวันสวนสนามแม่ทัพใหญ่สังโยชน์ก็ได้ชุมนุมกองทัพใหญ่สังโยชน์ทั้ง10กองทัพน้อยไว้พร้อมสรรพ ประชาชนชาวจิตตนครได้มาดูกันอย่างแน่นขนาดเมื่อได้เวลากำหนดนครสามีก็ได้ออกมาปรากฏกายหน้าที่ใจกลางเมืองอันเป็นที่บรรจบแห่งถนนใหญ่ทั้ง4กองทัพสังโยชน์ก็ได้เริ่มเดินสวนสนามผ่านที่สถิตแห่งนครสามีเริ่มแต่กองทัพน้อยที่1ไปโดยลำดับดังนี้ 1. กองทัพสักยทิฏฐิความเห็นเป็นเหตุยึดถือตัวตนแบ่งออกเป็น5เหล่าคือเหล่ารูปเหล่าเวทนาเหล่าสัญญาเหล่าสังขารเหล่าวิญญาณ แต่ละเหล่ายังแบ่งออกเป็น4หมู่คือหมู่ขันธ์เป็นอัตตา หมู่อัตตามีขันธ์หมู่ขันธ์ในอัตตาหมู่อัตตาในขันธ์จึงรวมทั้งหมดเป็น20หมู่ 2. กองทัพวิจิกิจฉาความลังเลเป็นเหตุไม่แน่ใจแบ่งออกเป็น3เหล่าใหญ่คือเหล่าอัตตาอดีตเหล่าอัตตาอนาคตเหล่าอัตตาปัจจุบันเหล่าอัตตาอดีตแบ่งออกเป็น5หมู่คือ จักมีเราต่อไปหรือ จักไม่มีเราต่อไปหรือเราจักไปเป็นอะไร เราจักไปเป็นอย่างไร เราจักไปเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรต่อไป เหล่าอัตตาปัจจุบันแบ่งออกเป็น6หมู่คือเรามีอยู่หรือ เราไม่มีอยู่หรือ เราเป็นอะไรอยู่เราเป็นอย่างไรอยู่สัตว์คือเรานี้มาจากไหนจักไปไหน และยังแบ่งออกเป็นอีก8เหล่าคือเหล่ากังขาในพระศาสดาเหล่ากังขาในพระธรรม เหล่ากังขาในพระสงฆ์เหล่ากังขาในสิกขา เหล่ากังขาในเงื่อนต้นเหล่ากังขาในเงื่อนปลายเหล่ากังขาในทั้งเงื่อนต้นทั้งเงื่อนปลาย เหล่ากังขาในปกิจจสมุปบาท ธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นโดยเป็นปัจจัยสืบต่อกันโดยลำดับ 3. กองทัพศีลพัตปรามาสความถือศีลและวัดต่างๆด้วยความปรารถนาผลมีลาภเป็นต้นหรือด้วยความเชื่อถือว่าศักดิ์สิทธิ์และอย่างละเอียดคือยังต้องถือคือยังต้องรักษาอยู่ยังไม่ถึงขั้นศีลและพรตรักษาแบ่งออกเป็นสองเหล่าคือเหล่าศีลปรามาส เหล่าวัตรปรามาสแต่ละเหล่าก็ยังแบ่งออกไปอีกมากมายหลายสิบหมู่ 4. กองทัพกามราคะ ความติดยินดีกำหนัดในกามหรือเพราะกามแบ่งออกเป็น5เหล่าคือ เหล่ารูปเหล่าเสียง เหล่ากลิ่นเหล่ารส เหล่าสิ่งที่ถูกต้อง ทุกเหล่าล้วนแต่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจแต่ละเหล่าแบ่งออกไปอีกหลายสิบหลายร้อยหมู่ กองทัพใหญ่สังโยชน์เพียงเท่านี้ยังกล่าวไม่หมดแต่ก็มากมายนักแล้ว พอจะทำให้น่านึกกลัวอำนาจของกองทัพสังโยชน์นั้นยิ่งนัก อำนาจของกองทัพใหญ่สังโยชน์กล่าวอีกอย่างก็คือ อำนาจอันยิ่งใหญ่ของกิเลสนั่นเอง กิเลสมีอำนาจเหนือจิตใจมากมายน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งควรจะได้เตรียมกำลังต่อต้านไว้ให้เข้มแข็งที่สุด เพื่อจะได้ไม่เกิดความพ่ายแพ้แก่อำนาจของกิเลสอย่างสิ้นเชิง จะได้พอมีส่วนชนะเหลืออยู่บ้างกำลังที่จะต่อต้านกิเลสได้ก็คือ กำลังของความดีเท่านั้นสร้างความดีให้มากที่สุดให้เกิดเป็นพลังแห่งความดีให้เข้มแข็งที่สุดขึ้นในใจแล้วจะสามารถต้านทานอำนาจแรงร้ายของกิเลสได้ สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีจิตใจที่ดีได้ตามควรแก่พลังแห่งความดีเท่าที่จะสามารถสร้างขึ้นได้ไว้เล่าถึงการสวนสนามแสดงแสนยานุภาพของกองทัพใหญ่สังโยชน์ซึ่งประกอบด้วยกองทัพน้อย10กองทัพ และได้แสดงผ่านไปแล้ว4กองคือ 1. กองทัพสักยทิฏฐิ 2. กองทัพวิจิกิจฉา 3. กองทัพศีลพัตปรามาสและ 4. กองทัพกามราคะจึงถึง 5. กองทัพปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งหงุดหงิดแห่งจิตแบ่งออกเป็น10เหล่าคือ เหล่าอาฆาตว่าเขาได้ประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เรา เหล่าอาฆาตว่าเขากำลังประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เรา เหล่าอาฆาตว่าเขาจะประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เรา เหล่าอาฆาตว่าเขาได้ประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่คนผู้เป็นที่รักของเราเหล่าอาฆาตว่าเขากำลังประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่คนผู้เป็นที่รักของเรา เหล่าอาฆาตว่าเขาจะประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่คนผู้เป็นที่รักของเรา เหล่าอาฆาตว่าเขาได้ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ไม่เป็นที่รักของเรา เหล่าอาฆาตว่าเขากำลังประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ไม่เป็นที่รักของเรา เหล่าอาฆาตว่าเขาจะประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ไม่เป็นที่รักของเรา เหล่าโกรธในฐานะอันไม่สมควรทั้งปวง และยังแบ่งออกไปเป็นหมู่ต่างๆอีกมากมาย 6. กองทัพรูปราคะ ความติดอยู่ในรูปธรรมหรือในอารมณ์แห่งรูปฌานแบ่งออกเป็น3เหล่าคือเหล่าคณิกะหรือปริกรรมเหล่าอุปจาระเหล่าอัปปนาแต่ละเหล่ายังแบ่งออกไปอีกมากหมู่โดยเฉพาะเหล่าอัปปนาแบ่งออกไปอีก4หมู่คือ หมู่ปฐมรูปฌานหมู่ทุติยรูปฌานหมู่ตติยรูปฌานหมู่จตุตถรูปฌาน 7. กองทัพอรูปราคะ ความติดอยู่ในอรูปธรรมหรือในอารมณ์แห่งอรูปฌานแบ่งออกเป็น3เหล่าคือเหล่าคณิกะหรือปริกรรมเหล่าอุปจาระเหล่าอัปปนา แต่ละเหล่ายังแบ่งออกไปอีกหลายหมู่เช่นเดียวกับกองทัพรูปราคะและเหล่าอัปปนายังแบ่งออกไปอีก4หมู่คือหมู่ปฐมอรูปฌานหมู่ทุติยอรูปฌานหมู่ตติยอรูปฌานหมู่จตุตถอรูปฌาน 8. กองทัพมานะ ความสำคัญว่ายังมีเราแบ่งออกเป็น9เหล่าคือเหล่าดีกว่าเขาสำคัญตนว่าดีกว่าเขา เหล่าดีกว่าเขาสำคัญตนว่าเสมอเขา เหล่าดีกว่าเขาสำคัญตนว่าเลวกว่าเขา เหล่าเสมอเขาสำคัญตนว่าดีกว่าเขา เหล่าเสมอเขาสำคัญตนว่าเสมอเขา เหล่าเสมอเขาสำคัญตนว่าเลวกว่าเขา เหล่าเลวกว่าเขาสำคัญตนว่าดีกว่าเขา เหล่าเลวกว่าเขาสำคัญตนว่าเสมอเขา เหล่าเลวกว่าเขาสำคัญตนว่า เลวกว่าเขาแต่ละเหล่าก็ยังแบ่งออกไปอีกหลายสิบหมู่ 9. กองทัพอุทธัจจะความคิดพล่านแบ่งออกเป็น3เหล่าคือเหล่าอรูปสมะความไม่สงบ เหล่าเจตวิเขปะความฟุ้งซ่านแห่งใจ เหล่าจิตตพันตะความหมุนไปแห่งจิต แต่ละเหล่ายังแบ่งออกไปอีกเหล่าละ6หมู่คือ หมู่รูปารมณ์หมู่สัทธารมณ์หมู่คันธารมณ์หมู่รสารมณ์หมู่โผฏฐัพพารมณ์หมู่ธรรมารมณ์ กองทัพอุทธัจจะนี้ยังมีกองทัพสหายติดตามหนุนเนื่องอีกด้วย กองทัพใหญ่สังโยชน์ยังไม่หมดความมโหฬารของกองทัพนี้น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก แต่ความเจริญก็มีอยู่ว่ากองทัพนี้จะถูกปราบให้ราบเรียบไปได้ และพระพุทธองค์ก็ทรงปราบได้ราบเรียบไปแล้วด้วยกองทัพธรรมที่ทรงแสนยานุภาพยิ่งกว่าเหลือที่จะประมาณได้ บรรดาผู้มาบริหารจิตคือผู้กำลังพยายามสร้างสมกองทัพธรรมของตนให้ทวีแสนยานุภาพยิ่งขึ้นซึ่งจะสามารถทำให้เป็นฝ่ายชนะกองทัพสังโยชน์ได้เป็นลำดับไป ได้มีความสงบเยือกเย็นเป็นสุขเป็นลำดับไปตามควรแก่การปฏิบัติเพื่อสร้างกองทัพธรรม กำลังแสดงการสวนสนามของกองทัพใหญ่สังโยชน์เพื่ออวดแสนยานุภาพให้ปรากฏแก่เจ้าผู้ครองจิตตนคร หรือนครสามีกองทัพใหญ่สังโยชน์นี้ประกอบด้วยกองทัพน้อย10กองทัพและได้สวนสนามผ่านไปแล้ว9กอง กองสุดท้ายที่เพิ่งผ่านไปคือกองที่9เป็นกองทัพอุทธัจจะความคิดพร่าน กองสหายคู่ใจของกองทัพอุทธัจจะ คือกองทัพกุกุจจะความรำคาญใจแบ่งออกเป็น5เหล่าคือ เหล่ารำคาญใจเหล่ายุกยิกเหล่ากระสับกระส่ายเหล่าเดือดร้อนใจ เจตวิปปติสาร เหล่ายุ่งใจ มโนวิเลขะ แต่บางคราวก็รวมกันเข้าเป็น2เหล่าคือเหล่ายุกยิกเดือดร้อนรำคาญเพราะทำ เหล่ายุกยิกเดือดร้อนรำคาญเพราะไม่ทำ และยังแบ่งออกเป็นหมู่ต่างๆอีกมากมายเช่น หมู่เดือดร้อนใจว่าเราทำทุจริตเราไม่ได้ทำสุจริตเป็นต้น 10. กองทัพอวิชชา ความไม่รู้จริงแบ่งออกเป็น8เหล่าคือ เหล่าไม่รู้ในทุกข์เหล่าไม่รู้ในเหตุเกิดทุกข์ เหล่าไม่รู้ในความดับทุกข์ เราไม่รู้ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เหล่าไม่รู้ในเงื่อนต้นหรืออดีต เหล่าไม่รู้ในเงื่อนปลายหรืออนาคต เหล่าไม่รู้ในเงื่อนทั้งสองหรือทั้งอดีตทั้งอนาคต เหล่าไม่รู้ในธรรมที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นแต่ละเหล่ายังแบ่งออกไปอีกมากมายหลายหมู่ กองทัพใหญ่สังโยชน์อันประกอบด้วยกองทัพน้อยทั้ง10นี้ได้เดินสวนสนามผ่านพักนครสามีและผ่านหน้าประชาชาวเมืองทั้งปวงที่พากันมาดูแน่นขนาด ได้ผลคือผูกใจนครสามีและประชาชนทั้งปวงอย่างแน่นแฟ้น ในลักษณะต่างๆกันคือ กองทัพสักยทิฏฐิผูกใจให้ยึดถือกายของตนอย่างมั่นคง กองทัพวิจิกิจฉาผูกใจให้สงสัยในตนและในพระรัตนตรัยเป็นต้น กองทัพศีลพัตตปรามาส ผูกใจให้ถือขลังถือโชคลางต่างๆจะเว้นอะไรจะประพฤติอะไรก็เพื่อสนองความประสงค์ของสมุทัย กองทัพกามราคะ ผูกใจให้พากันยินดีติดอยู่ในกามทั้งปวง กองทัพปฏิฆะ ผูกใจให้กระทบกระทั่งหงุดหงิด กองทัพรูปราคะผูกใจให้ติดในรูปารมณ์ตลอดถึงอารมณ์แห่งรูปฌานทั้งปวง กองทัพอรูปราคะ ผูกใจให้ติดในอรูปารมณ์หรือในอารมณ์แห่งอรูปฌานทั้งปวงกองทัพมานะผูกใจให้เกิดความสำคัญตนต่างๆกองทัพอุทธัจจะผูกใจให้ฟุ้งซ่านให้รำคาญ กองทัพอวิชชาผูกใจให้ไม่รู้จริงให้เห็นผิดให้หลงเข้าใจผิดต่างๆ สมุทัยแสดงโอ้อวดว่ากองทัพสังโยชน์อันเกรียงไกรประกอบด้วยแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครอบงำไตรภูมิโลกได้ทั้งหมดฉะนั้นทุกๆแห่งในโลกไตรภูมิพากันระย่อเดชแห่งกองทัพใหญ่สังโยชน์นี้ ไม่มีผู้ใดสามารถจะทำลายกองทัพใหญ่สังโยชน์นี้ได้ จิตตนครเป็นนครที่หนึ่งในไตรภูมิโลก และนครสามีจะเป็นผู้ครองไตรภูมิโลกทั้งหมด คำโฆษณาชวนเชื่อของสมุทัย ทำให้นครสามีและชาวจิตตนครทั้งปวง พากันตื่นเต้นยินดี ชมชื่นในแสนยานุภาพของกองทัพใหญ่สังโยชน์ นับว่าการสวนสนามของกองทัพใหญ่สังโยชน์ที่สมุทัยจัดขึ้นได้ผลผูกใจคนทั้งปวงอย่างแนบแน่น เป็นที่สมใจของสมุทัยที่สุด การเสวนานี้สำคัญนัก เพราะนครสามีเสวนากับสมุทัยจึงมีโอกาสให้สมุทัยหลอกล่อให้หลงเชื่อได้โดยกลอุบายต่างๆ ถ้านครสามีตัดการเสวนากับสมุทัยเสียแล้ว สมุทัยก็จะไม่มีโอกาสแสดงแสนยานุภาพหลอกล่อได้เลย การเสวนาหรือคบพาลไม่ดีอย่างยิ่ง ไม่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ยิ่งเป็นพาลในใจตนเองด้วยแล้ว ยิ่งเป็นพาลใหญ่ที่สุดที่ไม่ควรเสวนาที่สุด การจะกำจัดพาลในใจตน หรือพาลคือตนเองก็มีอยู่หนทางเดียว ซึ่งเป็นหนทางที่จะได้ผลแน่นอน นั่นคือการศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระกรุณาชี้ไว้ให้